อย่าเพิ่งตัดสินใจซื้อรถบิ๊กไบค์เด็ดขาด ถ้าเกิดยังไม่ได้ดูคลิปรีวิว CB500F คันนี้ สวัสดีครับท่านผู้ชมกลับมาพบกับผมอ้นแชมเปี้ยนชิพอีกครั้ง โดยในครั้งนี้ผมก็จะพาเพื่อนๆมาชมรายละเอียดของ New CB 500F แบบเจาะลึกกันเลยนะครับ ซึ่ง CB 500F นี้ก็คือรถอีกรุ่นหนึ่งที่อยู่ในตระกูล 500 Series ที่ผมเคยทดสอบให้เพื่อนๆชมไปก่อนหน้าแล้วทั้ง CBR 500R และ CB 500X นั่นแหละครับ แต่ใน CB 500F นี้จะแตกต่างจากรถทั้งสองรุ่น เพราะมันถูกออกแบบให้เป็นมอเตอร์ไซค์บิ๊กไบค์สไตล์เน็กเก็ตสายสตรีทโดยเฉพาะ โดยสิ่งที่ทำให้ CB 500F รุ่นนี้กลายเป็นรถที่มีความน่าสนใจเป็นอย่างมาก ก็คือการที่มันได้รับการอัปเกรดระบบต่างๆ มาแบบก้าวกระโดด ไม่ว่าจะเป็นโช้คอัพหน้าใหม่แบบหัวกลับขนาด 41 มิลลิเมตรที่จะทำให้การขับขี่บนถนนในเมืองที่เต็มไปด้วยการก่อสร้างและพื้นถนนที่ไม่ราบเรียบสามารถทำได้ดีขึ้น ซึ่งนอกจากความนุ่มนวลของโช้คอัพจะช่วยลดการเมื่อยล้าได้แล้ว ยังช่วยซึมซับแรงกระแทกได้ดีขึ้นด้วยนะครับ ส่วนอีกจุดหนึ่งที่ไม่พูดถึงไม่ได้ก็คือระบบเบรกหน้าที่ได้รับการอัปเกรดใหม่แบบจัดหนักจัดเต็มจริงๆ โดยในรุ่นใหม่นี้จะใช้ดิสเบรกหน้าคู่ที่ทำงานร่วมกับคาลิปเปอร์แบบ Radial Mount 4 pot และระบบเบรก ABS แบบเดียวกับรถระดับ top class ซึ่งถ้าท่านผู้ชมมีโอกาสได้ลองเบรกแบบหนักๆ ดูก็จะรู้เลยนะครับว่าเบรกใหม่นี้ไม่ได้ใส่มาแค่เอาเท่หรือเอาไว้โม้เพียงอย่างเดียวนะครับว่ารถรุ่นนี้มีออปชันที่เหนืออะไรเงี้ยเพราะในการทำงานจริงระบบเบรกและระบบ ABS ก็สามารถทำงานได้ละเอียดและแม่นยำจนทำให้การกดเบรกหน้าแรงๆทำได้อย่างมั่นใจมากทีเดียว แม้ว่าตัวรถจะมีน้ำหนักเท่าเดิมกับรุ่นก่อนหน้า แต่ว่าทางผู้ออกแบบก็ได้มีการปรับตั้งจุดศูนย์ถ่วงใหม่ ให้น้ำหนักทิ้งมาทางด้านหน้ามากขึ้น ทำให้ล้อหลังเบาลงเกือบครึ่งกิโล และล้อหน้าก็จะเบาลงประมาณ 49 กรัมด้วยกัน ส่วนสวิงอาร์มก็จะถูกรีดให้เบาลงด้วยเช่นกัน แต่การรีดน้ำหนักลงในครั้งนี้กลับไม่ได้ทำให้ความแข็งแรงลดน้อยลงนะครับ เพราะว่าทางค่ายได้มีการออกแบบให้จุดที่ต้องรับน้ำหนักเนี่ยมีความหนา แต่รีดน้ำหนักลงในจุดที่ไม่ต้องรับน้ำหนักมากลงไปซึ่งการปรับจุดศูนย์ถ่วงใหม่และการดีไซน์ที่มีความปราดเปรียว ก็ส่งผลให้ตัวรถสามารถขับขี่ได้ง่าย และคล่องตัวมากยิ่งขึ้นทำให้เวลาที่เราขับขี่ในเมืองแล้วเจอกับการจราจรที่ติดขัดเนี่ยทำได้ดียิ่งขึ้นนะครับ โดยความสูงของเบาะนั่งเนี่ยจะอยู่ที่ 789 มิลลิเมตรซึ่งก็เป็นความสูงที่เป็นมิตรกับคนไทยอย่างเราๆดีนะฮะ ตัวเบาะนั่งเนี่ยจะทำให้ผู้ขับขี่อยู่ในตำแหน่งที่กระชับ ซึ่งถ้าเพื่อนๆได้มีโอกาสลองขับขี่รถตระกูล 500 Series ครบทุกรุ่นแล้ว ก็จะพบเลยนะครับว่าใน CB500F เนี่ยจะมีบุคลิกที่แตกต่างกับตัวรหัส R และรหัส X อย่างชัดเจน ฟีเจอร์ใหม่ที่ได้รับการอัปเกรดอีกจุดที่สำนักรีวิวทั่วๆไปไม่ค่อยพูดถึง ก็คือระบบไฟส่องสว่าง Full LED ที่ในครั้งนี้ได้มีการอัปเกรดประสิทธิภาพขึ้นให้สามารถส่องสว่างได้ดีกว่าเดิมถึง 25% เลยทีเดียวทำให้สามารถเอาไปขับขี่ในเวลากลางคืนได้ดีขึ้น ส่วนทางด้านขุมกำลังเครื่องยนต์ก็จะใช้เครื่องยนต์ 2 สูบแบบ Parallel Twin Double Overhead Camshaft ขนาด 500 cc ระบายความร้อนด้วยน้ำ ส่งกำลังด้วยชุดเกียร์ 6 สปีด มีแรงม้าสูงสุดประมาณ 47 แรงม้า รอบที่ดีที่สุดจะอยู่ที่ 8,500 รอบต่อนาที character ของเครื่องยนต์ตัวนี้ถูกออกแบบให้มีรอบต้นที่จัดจ้าน โดยในช่วงเกียร์ 1 ถึงเกียร์ 3 เนี่ยจะบิดติดมือมากๆเลยนะฮะ ส่วนในช่วงเกียร์ 3 4 5 จะมีความกว้างระหว่างช่วงเกียร์ค่อนข้างมาก ถึงขั้นว่าในช่วงเกียร์ 5 เนี่ยจะสามารถทำความเร็วได้เกิน 150 กิโลเมตรต่อชั่วโมงอีกนะครับ ส่วน top speed ที่สามารถทำได้จะอยู่ที่ 190 กิโลเมตรต่อชั่วโมง แต่เนื่องจากตัวโช้คที่ถูกปรับเซตมาจากโรงงานนี้ค่อนข้างนิ่มนะฮะ ดังนั้นถ้าเกิดเพื่อนๆเป็นคนที่ขับขี่บนความเร็วสูงบ่อยๆ ในระดับ 150 กิโลเมตรต่อชั่วโมงขึ้นไป ก็ควรปรับตั้งโช้คให้มีความแข็งขึ้นอีกสักหน่อย เพื่อจะทำให้ช่วงล่างมีความหนึบ และสามารถขับขี่บนความเร็วสูงได้ดียิ่งขึ้น ส่วนความเร็วจาก 0 ถึง 100 เนี่ยจะสามารถทำได้ภายใน 7.1 วินาที รอบที่ดีและสามารถขี่ได้มันมากๆจะอยู่ที่ช่วง 6,500 รอบถึง 7,000 รอบ ตัวรถมีการออกแบบระบบ Aerodynamic ในหลายๆ จุดที่คล้ายๆกับของ CBR 500R ซึ่งเป็นรถสไตล์สปอร์ต อาทิเช่นช่องรีดลมต่างๆ เป็นต้น ซึ่งชิ้นส่วนพวกนี้นี่เองนะฮะที่ทำให้ CB 500F สามารถขับขี่ออกทริปไกลๆบนความเร็วสูงได้ดีขึ้น และแม้ว่า CB 500F จะเป็นรถที่มีความเร็วแรงแต่ในขณะเดียวกันเนี่ยก็มีระบบที่มาช่วยควบคุมและเพิ่มความปลอดภัยอย่างระบบ Assist Slipper Clutch ที่จะช่วยลดแรงกระชากของล้อหลัง เพิ่มความนุ่มนวลขณะเปลี่ยนเกียร์หรือสับเกียร์ลงอย่างรวดเร็วมาให้ด้วย และถ้าเพื่อนๆกดเบรกหรือลดความเร็วลงอย่างรวดเร็ว ระบบ Emergency Stop Signal หรือสัญญาณไฟผ่าหมาก็จะกระพริบขึ้นอัตโนมัติด้วย ถือเป็นการเพิ่มความปลอดภัยนะ เพราะว่าจะทำให้รถที่ขับขี่ตามหลังมาเนี่ยสามารถสังเกตเห็นการเบรกกระทันหันได้ชัดเจนมากยิ่งขึ้นด้วยนั่นเองครับ หน้าปัดแสดงผลสามารถดูอัตราสิ้นเปลืองของระดับน้ำมันเชื้อเพลิงได้ทำให้ผู้ขับขี่เนี่ยสามารถคำนวณการขับขี่ได้ว่าจะบริหารน้ำมันที่เหลืออยู่อย่างไร เพราะว่าอัตราการกินน้ำมันก็จะเปลี่ยนไปตามความเร็วและการใช้คันเร่งขณะขับขี่ แต่ถ้าเกิดถามว่าอัตราการกินน้ำมันโดยเฉลี่ยที่เราขับขี่เนี่ยอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่ ตรงนี้เนี่ยก็จะอยู่ที่ประมาณ 28 กิโลเมตรต่อลิตรนะฮะ ส่วนทางด้านยางที่ติดมากับตัวรถเนี่ยก็จะใช้ยาง Michelin Road 5ซึ่งก็ถือว่าเป็นยางที่ดี และเป็นยางที่ถูกใจนักขี่สายเดินทางไกลหลายๆคนด้วยนะครับ โดยสรุปแล้วนะฮะ CB500F เนี่ยก็จะเป็นรถมอเตอร์ไซค์บิ๊กไบค์สไตล์ Naked สายพันธุ์สตรีทที่มีดีไซน์ดุดันปราดเปรียวทำให้สามารถใช้งานได้ทั้งในเมือง และขับขี่ท่องเที่ยวทางไกล แม้ว่าจะเป็นรถที่ได้รับการอัปเกรดฟีเจอร์ใหม่มาแบบก้าวกระโดด แต่มันกลับเป็นรถที่ดูแลง่าย ไม่จุกจิก และไม่ต้องสิ้นเปลืองค่าบำรุงรักษามาก ไม่น่าเชื่อนะครับว่ารถที่ได้รับการอัปเกรดฟีเจอร์มาในระดับนี้เนี่ย อีกทั้งแล้วก็กำลังอยู่ในยุคที่ทุกอย่างกำลังปรับตัวแพงขึ้นด้วยนะฮะ แต่ทาง Honda เนี่ยกลับกล้าเปิดราคาวางจำหน่ายที่เท่าเดิมเลย คือเพียง 214,700 บาทเท่านั้น ซึ่งเพื่อนๆเนี่ยก็สามารถดูตารางผ่อนได้จากตรงนี้เลยนะครับสำหรับใครที่ต้องการจะ step up จากรถรุ่นเล็กมาขี่บิ๊กไบค์ผมบอกได้เลยนะครับว่า Honda 500 Series จะเป็นบิ๊กไบค์ตัวเริ่มต้นที่ถูกใจเพื่อนๆอย่างแน่นอน แน่นอนนะครับว่าการจะซื้อรถแต่ละรุ่นเนี่ยการเปรียบเทียบสเปคและราคาเนี่ยก็เป็นเรื่องสำคัญนะ แต่ว่าจริงๆแล้วเพื่อนๆรู้ไหมครับว่ามันมีอีกสิ่งหนึ่งที่สำคัญมากๆนะครับ แต่ว่าคนหลายๆคนเนี่ยกลับมองข้ามไปนะฮะคือการเช็คมาตรฐานการผลิตรถของแต่ละแบรนด์นั่นเองครับ เพราะว่าต่อให้เป็นรถที่สเปคดีแค่ไหนก็ตามนะ แต่ถ้าเกิดมาตรฐานการผลิตไม่ดีพอเนี่ยก็อาจจะทำให้ตัวรถมีปัญหาจุกจิกกวนใจไม่จบสิ้นตามมาได้ แต่เมื่อเร็วๆนี้เองนะครับทางแบรนด์ Honda เนี่ยเพิ่งคว้ารางวัลการันตีคุณภาพมาอีกหนึ่งรางวัลใหญ่ครับ นั่นก็คือรางวัล The Most Powerful Brand of Thailand รางวัลที่การันตีความน่าเชื่อถือจนเป็นแบรนด์ที่ทรงพลังที่สุดเป็นสมัยที่ 5 ติดต่อกันแล้ว ซึ่งตรงนี้ก็ถือว่าเป็นข้อมูลที่มีความจำเป็นมากเลยนะครับ เพราะว่าการตัดสินใจซื้อรถบิ๊กไบค์สักคันหนึ่งมาใช้แบบยาวๆเนี่ย มันคือการตัดสินใจครั้งสำคัญครั้งหนึ่งในชีวิตเลยนะครับ และทั้งหมดนั้นก็คือรายละเอียดของ CB500F นะครับ ก็ถ้าเพื่อนๆอยากชมรายละเอียดของรถตระกูล 500 Series เพิ่มเติม ก็สามารถไปดูคลิปทดสอบขับขี่ CB 500X ที่ผมเคยทำเอาไว้แล้วได้นะครับ เดี๋ยวผมจะใส่ลิงก์ไว้ให้ในนี้เลยนะฮะ และถ้าท่านผู้ชมชอบคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe กันไปด้วยนะครับ เพื่อที่เวลาทางช่องมีคลิปที่มีเนื้อหาโดนอย่างเงี้ย เพื่อนๆจะได้ไม่พลาดกันไงครับ และแล้วก็มาถึงช่วงสุดท้ายของคลิปนี้แล้วนะครับ นั่นก็คือช่วงคำคมท้ายคลิปนะครับ สำหรับช่วงคำคมท้ายคลิปของตอนนี้ ก็จะมีอยู่ว่า Miss D คือ Miss You แล้วกลับมาพบกันใหม่อีกทีหนึ่งในคลิปหน้าครับ